ราศีตุลนะคะ ราศีธนู ราศีพิจิก และชาวราศีมีน บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ปากพารวย มีเสน่ห์วาจาเรียกทรัพย์สุดๆนะคะ คำทำนายนะคะเป็นของแม่หมอไอนะคะ อาจารย์เนี่ยโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองไปติดตามได้นะคะ วันนี้ค่ะคนดวงที่อ่านให้ฟังนะคะ รับรองเลยว่า แบบสุดๆอ่ะ เพราะว่า ปากอ่ะพอพารวยใช่ไหมมันก็นำพาเงินทองต่างๆเข้ามา เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันดีกว่าว่าเป็นยังไง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่ะ ราศีตุล ราศีธนู ราศีพิจิกนะคะ ปากพารวย มีเสน่ห์วาจานำพาความสำเร็จมาให้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดในราศีตุล ราศีธนู ราศีพิจิก และก็เราชาวราศีมีนนะคะ ปากจะพารวยเจรจาการค้า การขายเนี่ย คือดี มีความสำเร็จดีมาก พ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะ บอกเลยว่าเรียกลูกค้าได้ดีมาก ปากพารวยปังๆมาก เด่นด้านเงินเงินทองทองนะคะ เอ่อ เขาบอกว่ามีเสน่ห์วาจาน่าฟัง ชวนหลงไหลเห็นไหม อย่างที่บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องใช้ปากในการเรียกลูกค้านู่นนี่นั่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือปังมากนะในช่วงนี้ เอ่อ เข้าหาผู้ใหญ่ เอ่อ ใช้คำพูดเนี่ยก็จะแบบว่าเจรจาอะไรก็จะสำเร็จไปหมด ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่เอ็นดูก็หมายถึงอาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าอาจจะปิดจ็อบยากๆ แต่ครั้งเนี้ยผู้ใหญ่จะเอ็นดูเราเวลาพูดอะไรมันก็ง่ายไปหมด จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ต้องใช้ผู้ใหญ่อันนี้นะคะ อ่า หมั่น ประจบเทวดาเขาใช้คำนี้นะ ประจบเทวดาในที่นี้นะคะ ก็คือให้ชาวราศีตุล ราศีธนู ราศีพิจิก และก็ชาวราศีมีนนะคะ สวดมนต์ แล้วก็แบบว่านำพาความสำเร็จมาให้นะคะ เน้นย้ำว่าให้สวดมนต์เป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นการเสริมดวง เสริมบารมี เสริมความเฮงไปในตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อให้ปากพารวยหรือว่าวาจาเรียกทรัพย์ต่างๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เชื่อว่านะคะ คนเราชาวราศีตุลธนูพิจิกแล้วก็มีนนะคะ คุณก็ต้องมีความสามารถด้วยเนาะ ต้องฝึกฝนตัวเองให้แบบเขาเรียกว่านะ พัฒนาตลอดเวลา อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเป็นคนทำงานก็พัฒนา skill เรื่องการทำงาน เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องพัฒนาเรื่องของหน้าร้านออฟไลน์ออนไลน์สินค้าของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะยิ่งต่อยอดต่อบุญบารมีต่อความสำเร็จของคุณนะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครเกิดในราศีตุลธนูพิจิกมีนนะคะ ส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนให้พี่ป้านะอาลุงป้าหรือว่าจะเป็นแบบคนที่คุณรักนะคะ ยิ่งส่งยิ่งรวย ยิ่งเฮงยิ่งปัง วันนี้ไปแล้วนะคะนอนหลับฝันดีนะ